สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกจัดไป BK8 ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้สนใจแอดไลน์ BK8 New เริ่มต้นกันที่ แฟนผีช้ำหนักไปอีกครับกัคโปเผยเคยปฏิเสธย้ายไปแมนยูก่อนเปิดฤดูกาลที่ผ่านมาครับ ซึ่งโคดี้ กัคโปนะครับเคยให้สัมภาษณ์ว่าผมผิดหวังที่ไม่ร่วมทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนสิงหาคมจากนั้นมีข้อเสนอของลีดส์ยูไนเต็ดและก็เซาท์แฮมป์ตันเข้ามาแต่ผมก็เลือกที่จะปฏิเสธไปผมพยายามที่จะสงบจิตใจของตัวเองและก้มหน้าเล่นฟุตบอลต่อไปจนท้ายสุดครับก็มีข้อเสนอของลิเวอร์พูลเข้ามาซึ่งผมคิดว่ามันเป็นข้อเสนอที่ดีและเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ทั้งนี้คาดว่าโคดี้ กัคโปนะครับจะยังไม่พร้อมลงเล่นเกมแรกกับลิเวอร์พูลในแมตช์ที่ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในคืนวันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมาครับแต่น่าจะพร้อมลงเล่นในเกมที่พบกับวูฟแฮมป์ตันในวันที่ 8 มกราคมนี้นะครับ เอาเลยครับนี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ